มีให้เห็นครับอย่างขอนแก่นวันนี้เห็นว่ามีจิตอาสาที่เขาร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะสร้างเครื่องดูดฝุ่น PM 2.5 นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นคุณสมศักดิ์จังตระกุลไปเยี่ยมชมการก่อสร้างเครื่องดูดฝุ่นละออง PM 2.5 กลุ่มจิตอาสาเขาใช้ชื่อว่ากลุ่มจิตอาสาวิจัยและพัฒนาพลังงานเพื่อการจัดการภัยพิบัติหรือว่ากลุ่มจิตอาสาอีริคนะครับทางตัวแทนกลุ่มคือคุณสรันอินทรกำแหงบอกว่าทั้งกลุ่มเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับปัญหาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศมาโดยตลอดก่อนหน้านี้ก็เคยไปช่วยเหลือร่วมปฏิบัติการกับทีมที่ช่วยเหลือ 13 หมูป่าที่ถ้ำหลวงเชียงรายมาแล้วภัยพิบัติน้ำท่วมที่ลาวก็ไปมาแล้วและพอเห็นข่าวว่าภาคเหนือมีปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กซึ่งมีผลต่อสุขภาพก็เลยหาแนวคิดว่าทำยังไงนะครับเครื่องดูดฝุ่นต้นแบบเนี่ยคิดค้นมาตั้งแต่ต้นปี 62 ที่ผ่านมาทดลองหาวัสดุทำอย่างต่อเนื่อง ชื่อนวัตกรรมชิ้นนี้คือเครื่องดูดฝุ่น PM 2.5 ซึ่งถือเป็นเครื่องต้นแบบใช้หลักการทางวิศวกรรมหลากหลายสาขาเอามาทำเครื่องนี้สูง 4 เมตร 20 และเป็นขนาดที่สูงความสูงที่พบ PM 2.5 มีส่วนประกอบ3ส่วนสำคัญคือส่วนรับฝุ่นส่วนจับฝุ่นด้วยละอองน้ำและก็ส่วนแยกน้ำและฝุ่นออกจากกันนะครับ
ค่ะการทำงานของมันนะคะก็จะเริ่มจากช่องดูดฝุ่นที่ทำจากสแตนเลสนะคะติดตั้งเซ็นเซอร์วัดปริมาณฝุ่นละอองแล้วใบพัดเนี่ยมันจะ ดูดฝุ่นเข้ามาในอัตราความเร็วสูงแล้วหัวฉีดก็จะฉีดน้ำไปในทิศทางเดียวกันกับการหมุนของใบพัด แล้วฝุ่นละอองก็จะตกลงไปที่ชั้น 2 ที่มีหัวพ่นละอองน้ำอยู่นะคะชั้นนี้ค่ะจะทำให้ไอน้ำรวมตัวกับฝุ่น PM 2.5 ใช้หลักการในการฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อดักจับฝุ่นละอองหรือว่าสารปนเปื้อนที่มากับอากาศนะคะจากนั้นฝุ่นก็จะดูดเข้ากับถังเก็บฝุ่นที่มีระบบกรองน้ำแยกฝุ่นกับน้ำน้ำจะถูกฆ่าเชื้อด้วยระบบโอโซนแล้วก็ถูกดูดปั๊มน้ำแรงดันสูงไหลหมุนเวียนเข้าไปในระบบอีกครั้งนะคะคือถ้าจะบอกติดตรงไหนดีควรเป็นที่โล่งมากกว่านะคะเพื่อให้อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยทำงานได้เต็มที่ เขามีแนวคิดนะคุณโสพลคุณผู้ชมน่าสนใจแนวคิดเป็นการรวมธาตุทั้ง4ก็คือดินน้ำลมไฟมาสร้างสมดุลกันนะคะ
ว่า ครับ
ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยถือว่าเป็นดินทำปัญหาก็เลยเอาน้ำที่ฉีดเป็นละอองขนาดเล็ก 2.5 เนี่ยฝุ่น 2.5 เนี่ยมาดักนะคะใช้ลมจากในเครื่องพัดเนี่ยมาเป่าแยกดินออกจากกันนะคะแล้วก็มีไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์มาทำงานร่วมคือเขาบอกหลักการคิดพื้นฐานคือเอาธรรมชาติมาแก้ธรรมชาติ
อ๋อ อ่ะฟังคุณสรันกันหน่อยเชิญครับ
คือพร้อมแล้วตอนนี้พร้อมก็เหลือแค่ไม่เกิน 20% 30% ก็เสร็จแล้วแล้วเราก็จะเดินทางวันศุกร์นี้ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยทางพี่น้องชาวเชียงใหม่ ก็รอและได้ทราบได้เล่าว่าทางขอนแก่นทำเครื่องตัวนี้ก็จะเข้าไปพื้นที่ช่วย ตรงไหนมีพื้นที่ที่เป็นสาธารณภัย ตรงนั้นจะมีทีมงานอีริคเราจะเข้าไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยของคนไทยถ้าเป็นความเดือดร้อนถ้าเรารู้ เราในฐานะที่เป็นคนไทยเราพร้อมที่จะช่วยเหลือ